อยากกินขนาดไหน นี่ โอ้โหทำอะไร
กินดีๆกินดีๆกินดีๆ
นั่น
ตุลากินดีๆ เดี๋ยวหมอเขาไม่ป้อนนั่นแหละ
คืนนี้ที่หนูตุลาเขาแฮปปี้มากๆ
จะใส่หัวดุกดิกดุกดิกทำไม
เออ
นะ
ได้คุณครูใหม่อะไรมาอย่างเงี้ย
ฮะดุกดิกทำไม กินดีๆไปกินดีๆ
อะไร อีกนิดนึงเร็วๆมา
หมอวิวกับพี่จักรกำลังรอพี่เตยอยู่ครับ
ตาเก่งจังเลย
วันนี้พี่เตยจะต้องมาสลับเวรมาดูแลช่วงเวลากลางคืนครับ ไม่ได้มาตัวเปล่าครับ แต่เอาหัวใจมาฝาก
ไม่ได้มามือเปล่า แต่เอาหัวใจมาฝาก
พ่อแม่หนู พี่ปอยมาด้วย มาได้ยังไงล่ะเนี่ย พ่อครับ พ่อครับ ดีใจจังเลยครับ พ่อครับ พ่อครับ หนูคิดถึงจัง พ่อครับ พ่อครับ อย่าเพิ่งรีบกลับไปทำงานนะครับ ขออยู่กับหนูแล้วก็ให้หนูกอดก่อนนะครับ พ่อครับ จากความรู้สึกล้วนๆเลยครับ ถึงกับเอามือพาดคอ แล้วก็ดึงพ่อมาสวมกอดครับ
ทำอะไรเนี่ยโอ้ยกอดกอดกอด
คิดถึงพ่อสอนครับ ใช่ไหมหนู คิดถึงพ่อสอนคร
น้ำมีกระเดียมเลย
ับใช่ไหมใช่ไหม คิดถึงใครอีกลูกคิดถึงใครอีก
ตุลาคิดถึงทุก
หืม
นอนไหม
คนเลยครับ พี่ปอยครับ
เออ
ไอ้ก้อนคำ ไอ้ก้อนคำเน่า
<laughs>
น้ำไม่อาบ ช้างน้ำไม่อาบช้างเน่า
วายบอกพ่อครับมาให้หนูเจิมซะดีๆเลยหนูคิดถึงทุกคนเลยครับ
ใครนี่นมน้อยใครนี่นมน้อยตุลา
หนูเนี่ยกำลังจะง่วงพอดีเลยครับ
นี่นมน้อยตุลา
มากันแบบนี้หนูก็นอนผิดเวลาอีกแล้วล่ะ
กินกาแฟนะโอ้
โอ้ ย หอมไหมพี่สอนปากลูกหอมไหม
กอดข้อบันเซียวเถอะเนาะ กอดข้อบันเซียวเลยฮะนิดหน่อยนี่
<laughs> ตุลาอยากถามว่า
นอนไหม
ปากหนูหอมไหมคะพ่อไม่เห็นหอมเลย
ปากมิ้ง ไม่แปรงฟังปากมิ้งยังเลย
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ลูดดีดดีด
อารมณ์ดี
ได้เบอร์ดี้หรืออะไรนี่เดี๋ยวได้เมซอน ง่วงแล้วตาบือแล้วไปนอนปะ
อ้าวไปแกล้งเขาอีก
กลับมานอนเถอะมานอนแล้ว ต้องปิดไฟ
นี่ไม่ต้องข้างตาเลย
ไม่รู้จักเท่งเท่งลืมเท่งเท่งแล้วมั้งตุลาเนี่ย ตุลาลืมเท่งเท่งแล้วมั้งตุลาเนี่ย ตุลามานอนไหมลืมหรือยังเต้งๆเป็นหรือเปล่า
บอกได้คำเดียวเลยว่าโขลงตุลามาถูกที่ถูกจังหวะพอดีเราจึงได้เห็นภาพความสุขที่แสนน่ารัก
ตุลา เต้งๆเป็นหรือเปล่าเรานะ เดินอย่างเดียวเลย
ส่งความสุขให้เด็กก่อนเข้านอนครับ
อืม
เดินเก่งมาก
ดูดิดูดิจะเดินจะนอนหรือเปล่า
ไม่นอนหรอกดูไหมต้องปิดไฟ
อืม
ต้องปิดไฟถึงจะนอน นอนกี่ทุ่มกี่โมงกี่ยามเนี่ยฮะ
หลังจากปล่อยให้ตุลาเล่นกับพ่อจนหนักใจ
เดินเก่งมากเลย
ก็ได้เวลาปล่อยแก๊สพิษ อุ๊ย ปล่อยทั้งตด ปล่อยทั้งฉี่เลยครับ
ตุลาเยี่ยวดีใจ
ต้องเยี่ยวแตกอะ
โขงมาหาดีใจใหญ่เลย พี่หมื่นรีบวิ่งไปลองฉี่เลย
เยี่ยวแตกเลยล่ะ
แม่หมื่นของตุลากับพี่เตยไม่เคยรอช้า
ถือออกพร้อมกัน
สวบทันทีก่อนที่พื้นจะเละ คนรู้ใจของตุลาก็จะต้องไวแบบนี้แหละครับ
เอาออกก่อนเยี่ยวออกแล้วเอาเยี่ยวออกเลย
อย่าเดินลูกอย่าเดิน
ไม่อื้อไม่อื้อ
เฮ้ยจะกินแรงมากเลยนะ
ไม่ออกก็ออกแล้วกดเฉยๆ
ตดก็ต้องขี้แน่เลยไม่นอนพูดไปดูดิแล้วมันขี้รอบเย็นไปตอนไหน
คน คนถึงกับสลบเลยนะตุลานะจะทำแบบนี้นะตดแบบนี้
พ่อสอน
ดูดิ
พี่หมื่น และพี่ปอย มาหาน้อง
ถ้าตดแบบนี้คนถึงกับสลบเลยนะตุลา
พี่เตยเคลียร์คอกอยู่นะคะ เข้ากลางคืน ส่วนคนที่เหลือมาส่ง เลยแวะมาเล่นกับตุลา
ก็เป็นค่ำคืนที่ส่งรอยยิ้มให้กันได้เยอะมากทีเดียวครับ เด็กเขาได้วิ่งเล่นอย่างมีความสุข หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายก็เข้าสู่สภาวะปกติครับ ก็ได้เวลาที่เด็กเขาจะต้องไปนอนแล้วครับ
กินดีๆเร็ว
เช้านี้หมอวิวกับพี่จักรมาสลับกับพี่เตยแล้วครับ หลังจากดื่มด่ำกับความสุขเมื่อคืนมาอย่างมากมาย
อันนะเดินตามพลเมืองชั้นหนึ่งไปละ
เช้านี้เขาก็จะสดใสร่าเริงเป็นพิเศษเลยครับ ออกไปเดินเล่นกับหมอวิวและพี่จักรแบบชิลมาก เขาไปทำวีรกรรมอะไรบ้าง
ไปเร็ว
เรามาติดตามดูคลิปเลยครับ
เดินไปเร็ว เสียงนกนั้นร้องเรียกตุลาเนี่ย
นี่เลยครับ เขากำลังหาจังหวะครับ จังหวะแกล้งหมอวิวครับ ตุลาครับ หนูจะล้มทับหมอไม่ได้นะครับ
ไปพลิกตัวลงไปนอนพิงแล้ว
ทำไมล่ะครับพี่แอด หนูไม่เคยได้นอนล้มทับใส่พี่หมอวิวสำเร็จสักทีเลยอะครับพี่แอดครับ ทำไมล่ะครับ ก็พี่หมอวิวหลบทันทุกทีเลย
คันงาขนาดนั้นเลย
อ้าวนั่นไง มัวแต่พูดพี่แอดเห็นไหมล่ะ พี่หมอหลบไปอีกแล้ว หมออะไรก็ไม่รู้ตัวนิดเดียวไวแล้วก็เก่งมากๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ สักวันได้เจอหนูแน่ๆ ฝากเอาไว้ก่อน
โอ้ โห so happy ดีนะ
เกียร์ถอยอีกอะ ตุลาเกียร์ถอยอีกอะ ไปตามไป ตามไปเลย ไปตามหมอไปแล้ว ตามหมอไป
เขาแกล้งหมอไม่สำเร็จครับ ก็ไปจัดการต้นมะเฟืองของพี่หมอเอิร์ฟต่อดีกว่า
ตามหมอไปแล้ว
ดูจากภาพคร่าวๆของต้นมะเฟืองนะครับ สะบักสะบอมมากพอสมควรเลยนะครับ ใบเนี่ยร่วงเกือบหมดแล้วล่ะครับ ฝีมือของตุลาล้วนๆเลยครับ ต้นมะเฟืองเนี่ยกำลังจะพักฟื้นได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยน่าจะโดนหนักอีกแน่ๆเลย อารมณ์ขนาดนี้คิดว่าไม่เหลือแน่นอนครับ ขอฝากแม่ๆสนับสนุนการทำงานของกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ เพราะคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำงานทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
เอาวิ่ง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 
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ลูกช้างมาแล้วจ้า <laughs>
เดี๋ยวไปเจอรอยแหกตา
วาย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  เด็กช้างเด็กช้าง ดีดไม่ไหว ลูกช้างมาแล้วลูกช้างมาแล้ว ไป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 โอ้ยเบรกแตก ไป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  ไหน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 เอาอีกเอาอีก ไปทำอะไร วายวายวาย เอาอีกเอาอีก
ข้าวิ่งขนม
ทำอะไรอ่ะ เล่นคนเดียวก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว วายวายวาย ลูกช้างกลับมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไปกินนมยัง
หลังจากนั้นก็ได้เวลาเด็กกลับไปกินนมที่คอกแล้วนะครับ
ไปกินนม
แล้วเด็กก็จะได้นอนหลับพักกลางวันที่คอกเล็กต่อครับ
ไปตามต่อยๆแล้ว